โชว์ปลาทูหน่อย โน่นโน่นโน่นทางโน้นทางโน้น ถ่ายน้องถ่ายน้องโอ้ยเบอร์รี่จะทำปลาทูกับพ่อวี ไหนทางมองกล้องหน่อยมองกล้องทางโน้นหน่อย
นี่กล้อง
เมื่อกี้มาทางนี้ลูกมาทางนี้ มาทางนี้เดี๋ยวมองน้อง
วันนี้มังกรหน่อย
นี่อาทูอ่ะปลาทูปลาทูนึ่ง
หยิบมาสองอัน
ปลาทูนึ่งร้อยหล่อยจ้า
วันนี้มาหันหน้าหันมา
ปลาทูนึ่งร้อยหล่อยจ้า
อร่อยจ้า
เอาสักสามตัวสิบตัวไหมจ้า
สามตัวไหมจ้า
<laughs> เอาสิบยี่สิบเข่งเลยเนาะจ้า
จ้า
สิบเข่งแถมหนึ่งจ้า
แถมหนึ่งจ้า
โปรโมชั่นจ้า ทานปลาทูแล้วฉลาดนะจ้า
อืม
เอ้ย มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาแกะใส่แกะพุงปลาทูเด้อ เออ ปลา <laughs> ทูแมวครับพี่น้อง ปลาทูแมว แกะใส่แคะพุงสละละ อ่าแคะไส้แคะพุงพี่น้องนี่แคะไส้แคะพุงแคะอย่างนี้นะ นะครับใส่พุงปลาเหงือกมัน เอาออก
เงินเงินเงิน
นี่ครับไส้พุงปลาเอาไว้ทำปลาร้าหมักเกลือ นะทำน้ำชีวภาพปุ๋ยหมักก็ดีครับนะ เป็นประโยชน์หมดละครับเดี๋ยวส่งโรงงานใหม่วิรมพรเดี๋ยว <laughs> พุงปลาเอาไปทำไตปลา เอาไปทำน้ำหมักชีวภาพเอาไปทำปลาร้าได้นะจ๊ะ ชอบกดไลค์ใส่กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้เป็นให้พี่น้องเด้อเป็นแรงใจน้องเบอร์รี่ไบกี้นะเด้อ อ่ะเบอร์รี่เบอร์รี่ทางนู้นลูกมองมองมองกล้องหน่อย ขอบคุณค่าก่อนลูกขอบคุณขอบคุณค่ะ ขอบขอบคุณค่าใหม่ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอเค